ญี่ปุ่นแสดงท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นต่อจีนท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นในภูมิภาค IndoPacific โดยเฉพาะประเด็นหมู่เกาะเซนกากุซึ่งเป็นจุดขัดแย้งยาวนาน ญี่ปุ่นย้ำชัดว่าพร้อมตอบโต้หากจีนดำเนินการใดที่คุกคามอธิปไตยหรือความมั่นคงของประเทศ ไม่เพียงแต่ด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเพิ่มความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์กับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียและ Philippines เพื่อรักษาความมั่นคงเส้นทางเดินเรือและความเป็นอิสระของภูมิภาค ความกังวลของญี่ปุ่นสะท้อนผ่านการซ้อมรบร่วม การขยายขีดความสามารถกองกำลังป้องกันตนเอง และการประกาศเตรียมรับมือกับภัยคุกคามที่มากขึ้นจากจีนซึ่งกำลังเสริมกำลังทางเรือและอากาศอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกัน Philippines ก็เร่งยกระดับการป้องกันตนเองในทะเล โดยล่าสุดหน่วยยามฝั่ง Philippines PCG ตั้งศูนย์ปฏิบัติการและติดตามสถานการณ์แห่งใหม่ในทะเล Philippines ตะวันตก พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและเหตุปะทะกับเรือจีน ศูนย์นี้มีบทบาทสำคัญต่อการสื่อสาร การเฝ้าระวังและการตอบสนองเหตุฉุกเฉินทำให้ Philippines สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเรือจีนที่เข้ามาในเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้อย่างใกล้ชิด การเสริมศักยภาพดังกล่าวส่งสัญญาณชัดว่า Philippines จะไม่ปล่อยให้จีนขยายอิทธิพลเหนือพื้นที่ทางทะเลฝ่ายเดียว และพร้อมใช้เครื่องมือทุกด้านเพื่อปกป้องสิทธิของตน ส่วนกองทัพ Philippines เองก็กำลังขยายกำลังยุทธการทางอากาศอย่างจริงจัง โดยมีการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk เพิ่มอีก สามสิบห้า ลำซึ่งจะทำให้ความสามารถด้านการเคลื่อนย้ายกำลังพล การลำเลียงยุทโธปกรณ์และการกู้ภัยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานหลากหลาย ทั้งภารกิจต่อต้านก่อการร้ายภารกิจด้านมนุษยธรรมรวมถึงการส่งกำลังบำรุงไปยังพื้นที่ทุรกันดารจึงมีความสำคัญต่อประเทศที่มีสภาพภูมิศาสตร์ซับซ้อนและเกิดภัยพิบัติบ่อยครั้งอย่าง Philippines การเพิ่มกำลังอากาศครั้งนี้ทำให้ Philippines มีความพร้อมมากขึ้นต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงกรณีที่ความตึงเครียดในทะเล Philippines ตะวันตกลุกลามไปสู่ระดับที่ต้องใช้ปฏิบัติการทางทหาร ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพความเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่เข้มข้นกว่าเดิม จีนมุ่งขยายอำนาจขณะที่ญี่ปุ่นและ Philippines เลือกที่จะยืนหยัดและเพิ่มขีดความสามารถของตนเอง การเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจและประเทศที่ต้องการปกป้องสิทธิของตนอาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่มากขึ้น แต่ก็ทำให้เห็นถึงความพยายามร่วมกันของหลายประเทศในการรักษาเสถียรภาพและเสรีภาพในภูมิภาคนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อเศรษฐกิจ ความมั่นคงและอนาคตของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และโลกทั้งใบ